แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในเมียนมาที่กระทบไปยังประเทศไทยนะครับหนึ่งในประเด็นสำคัญที่มีคนพูดถึงก็คือระบบการแจ้งเตือนภัยแผ่นดินไหวครับทำไมเราไม่มีกันบ้าง วันนี้นะครับเราจะพาไปรู้จักกับระบบ J-Alert ครับเป็นหนึ่งในระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวและภัยพิบัติต่างๆของญี่ปุ่น ที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในโลกครับระบบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการแจ้งเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ รวมไปถึงการโจมตีทางทหารแบบเรียลไทม์ครับก็เป็นระบบที่ถูกพัฒนาโดยสำนักงานจัดการภัยพิบัติและบรรเทาสาธารณภัยของญี่ปุ่นนะครับหรือว่า FDMA ครับก็เปิดใช้งานกันตั้งแต่ปี 2007 ครับ J-Alert นะครับเขาบอกว่าเป็นระบบเตือนภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ดีที่สุดในโลกที่หลายชาติยอมรับเลยนะครับซึ่งนอกจากการเตือนภัยสึนามิแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดแล้วเนี่ยยังสามารถเตือนภัยขีปนาวุธได้ด้วยครับหากมีการโจมตีทางทหารเกิดขึ้นมีการยิงขีปนาวุธข้ามยังญี่ปุ่นเนี่ยระบบนี้ก็จะทำงานทันทีเป็นการแจ้งเตือนให้ประชาชนเนี่ยไปหลบภัยครับรวมถึงภัยพิบัติอื่นๆด้วยนะครับเช่นมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์รั่วไหลนะครับหรือสารเคมีสารพิษต่างๆรั่วไหลเนี่ยสัญญาณตัวนี้เนี่ยก็จะแจ้งเตือนเหมือนกันนั่นเองครับ โดยสิ่งที่ทำให้ J-Alert นะครับได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นระบบเตือนภัยพิบัติภัยธรรมชาติภัยต่างๆที่ดีที่สุดในโลกครับมาจาก 2 จุดเด่นหลักๆครับหนึ่งเลยครับก็คือการกระจายแจ้งเตือนถึงทุกคนอย่างรวดเร็วและทุกช่องทางด้วยเทคโนโลยีต่างๆครับเช่น Cell Broadcast นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีการส่งข้อความที่สามารถกระจายไปยังเครือข่ายโทรศัพท์มือถือในพื้นที่ที่กำหนดได้เทคโนโลยี FM Radio ครับก็คือวิทยุนี่แหละครับต่อมานะครับก็คือ Television Broadcast นะครับก็คือการเผยแพร่ข้อความการแจ้งเตือนไปยังโทรทัศน์ของเรานี่เองครับแล้วก็เป็น Digital Signage นะครับก็คือพวกป้าย LED ตามข้างทางครับก็สามารถรับสัญญาณแจ้งเตือนได้เช่นกันรวมไปถึงระบบ RMT ครับแล้วก็ระบบสื่อสารไร้สาย Disaster Prevention Administrative นะครับก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่เข้ามารองรับในจุดนี้ครับส่วนจุดที่2นะครับเป็นจุดเด่นที่ทำให้ได้รับการยกย่องมากเลยครับก็คือระบบนี้นะครับมีความรวดเร็วในการรับข้อมูลนะครับโดย J-Alert นะครับเชื่อมต่อโดยตรงกับระบบการตรวจจับภัยพิบัติจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับทำให้ข้อมูลเนี่ยถูกส่งเข้าระบบแบบเรียลไทม์ทำให้การแจ้งเตือนถึงประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและทันท่วงทีทำให้ประชาชนเนี่ยมีเวลาในการหนีทันลดความสูญเสียในชีวิตของประชาชนได้มากขึ้นนั่นเองครับ โดยขั้นตอนของ J-Alert ในการทำงานนะครับก็มีดังต่อไปนี้ครับก็คือ1เลยเนี่ยระบบนี้ครับจะตรวจจับเหตุการณ์ต่างๆจากเซ็นเซอร์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเช่นการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยก็จะมีการตรวจจับเซ็นเซอร์ใต้ดินที่มีการฝังไว้ทั่วประเทศเยอะเลยทีเดียวครับหลายพันตัวเดียวต่อมานะครับนำข้อมูลจากเซ็นเซอร์เหล่านั้นเนี่ยมาประเมินความรุนแรงนะครับแล้วก็ความเสี่ยงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับจากนั้นก็จะมีการส่งข้อมูลไปยังศูนย์ข้อมูลกลางของ FDMA ครับแล้วก็กระจายต่อเพื่อเตือนภัยให้กับประชาชนตามช่องทางต่างๆที่ครอบคลุมทั่วประเทศครับ ส่วนคำถามก็มีขึ้นนะครับว่าแล้ว J-Alert เนี่ยมาใช้ในประเทศไทยได้หรือไม่ครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นระบบที่ดีมากเลยทีเดียวครับคำตอบก็คือไม่สามารถใช้ได้ครับเพราะว่า J-Alert เนี่ยใช้โครงข่ายสื่อสารเฉพาะของญี่ปุ่นนะครับซึ่งระบบนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นสำหรับเครือข่ายของหน่วยงานรัฐบาลญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับเช่นสำนักงานจัดการภัยพิบัติและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่า FDMA แล้วก็ NHK นั่นเองครับต่อมานะครับระบบโทรคมนาคมและสื่อสารสาธารณะของไทยเนี่ยครับอาจไม่ได้มีโครงสร้างพื้นฐานมากพอนะครับที่รองรับ J-Alert ได้นั่นเองครับ อีกหนึ่งข้อนะครับที่ทำให้ไทยเนี่ยไม่สามารถใช้งาน J-Alert ได้ก็คือเครือข่ายเซ็นเซอร์และดาวเทียมที่มันแตกต่างกันครับโดย J-Alert เนี่ยจะอาศัยเครือข่ายตรวจจับแผ่นดินไหวสึนามิและภัยพิบัติต่างๆที่พัฒนาโดยญี่ปุ่นเองครับก็เช่นระบบเตือนภัยแผ่นดินไหวที่มีชื่อว่า EEW นะครับแล้วก็ทุ่นตรวจจับสึนามิในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งไทยของเราเนี่ยครับอยู่ในภูมิภาคที่มีโครงสร้างธรณีวิทยาที่ต่างจากญี่ปุ่นแต่ว่าโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับและต้องใช้เครือข่ายตรวจจับภัยพิบัติที่เหมาะสมกับภูมิภาคของตนเองนั่นเองก็ทำให้ J-Alert เนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเหตุผลนะครับอีกหนึ่งอย่างคือภัยพิบัติที่มันแตกต่างกันครับญี่ปุ่นเนี่ยเผชิญกับแผ่นดินไหวและสึนามิบ่อยครั้งครับเราเนี่ยจะได้ยินข่าวมากเลยทีเดียวครับขณะที่ไทยเนี่ยมีความเสี่ยงอื่นครับก็คือเสี่ยงจากพายุฝนน้ำท่วมแล้วก็ฝุ่น PM 2.5 มากกว่าครับแล้วก็ระบบเตือนภัยในไทยเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศเป็นหลักครับนอกประเทศเนี่ยที่มาส่งผลกระทบเนี่ยอาจจะยังไม่มีเท่าไหร่ แล้วในประเทศของเราก็มีคำถามครับแล้วตอนนี้เนี่ยเรามีการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับมีใช้งานบ้างหรือเปล่าคำตอบก็คือยังพอมีครับหนึ่งเลยครับก็คือระบบ SMS แจ้งภัยพิบัติครับสองนะครับก็คือศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติหรือว่าสพชเนี่ยครับก็ได้มีการส่งข้อความแจ้งเตือนผ่าน SMS ไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงครับต่อมาก็คือเป็นแอปพลิเคชันมือถือครับก็เป็นแอปพลิเคชันเตือนภัยนะครับเช่น Thai Disaster Alert นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับก็สามารถไปดาวน์โหลดเก็บไว้ใช้กันได้นะครับหลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับระบบต่อมาครับก็คือระบบโทรทัศน์และวิทยุครับการแจ้งเตือนภัยผ่านช่องทางข่าวสารต่างๆเช่นโทรทัศน์ วิทยุแล้วก็สื่อออนไลน์เนี่ยยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเครือข่ายหอกระจายข่าวและเสียงตามสายที่ใช้ในชนบทนะครับเพื่อเป็นการเตือนภัยครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยไอการแจ้งเตือนภัยเหล่านี้เนี่ย เท่าที่ทราบมานะครับว่าไม่ค่อยมีใครรับข่าวสารมาเลยนะครับช้ามากถึงไม่มีเลยนะครับก็ณจุดนี้ครับก็ต้องเป็นเรียกว่าเป็นการถอดบทเรียนนะครับให้ภาครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยกลับไปพัฒนาการเตือนภัยของตัวเองครับให้มันเรียกได้ว่าตอบโจทย์นะครับ เรียกว่าสื่อสารได้อย่างทันท่วงทีครับเตือนประชาชนครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าภัยพิบัติเนี่ยมันจะรุนแรงแค่ไหนการแจ้งเตือนให้ประชาชนเนี่ยได้สามารถหนีได้ทันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีกว่านั่นเองครับ
โมโนแม็กเปิดสำนักให้ดูซีรีส์แบบไม่อั้น ลูกค้า AIS ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน เราจอมยุทธต้องไม่พลาด